และนี่คือ บ้านแห่งความหวังบ้านหลังนี้อยู่ที่ถนนนุชสิบแปดแยกสิบเข้ามาถึงก็จะมีที่จอดรถและมีจุดถ้าผู้ใหญ่ใจดีขายผ้าบริเวณรอบๆและจะมีที่ปลูกผักสวนครัวแล้วนะคะนี่เป็นงานเด็กเล่นของพวกหนูเองค่ะ เรือนไทยแอนมารีนาฤมิต ที่เต็มไปด้วยหนังสือที่ทานมากมายให้หนูและเพื่อนๆได้อ่านค่ะ อ่านเพลิดเพลินมากๆเลยค่ะ นี่จะเป็นบริเวณรับประทานอาหารของพวกหนูเองค่ะผู้ใหญ่ใจดีมาแจกอาหารได้นะคะจะพา ขึ้นไปดูชั้นสองค่ะ มีห้องนิทานเหมือนกันเลยค่ะ จะเป็นห้องเด็กอ่อนนะคะน้องๆน่ารักมากอายุสามเดือนถึงหนึ่งขวบครึ่ง มีรูปใบอาทิให้น้องๆดูด้วยค่ะ นี่จะเป็นเราห้องเด็กกลางน้องๆน่ารักก็น่ารักมากๆเลยค่ะ มาเล่นกับน้องๆได้นะคะ
บ๊ายบายเลยบ๊ายบาย เออ บ๊ายบายเลยลูกบ๊ายบาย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 
จะพาไปดูบริเวณทานอาหารของชั้นทองมาแจกอาหารนะตรงนี้แล้วนะคะ นี่คือห้องสุดท้ายแล้วหนูอยู่ห้องนี้เองค่ะหนูกำลังต่อวอล์กเลยค่ะสนุกมากๆถึงเวลาทานข้าวแล้วค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีสั่งมาจองเลี้ยงอาหารกลางวันหรืออาหารเย็นกับพวกหนู นั่นนะคะ มาเยี่ยมหนูที่บ้านแห่งความหวังใครอ่อนนุชวาโวจะแจกเงินหาช่องทางต่างๆได้เลยนะคะขอบคุณนะคะ จบการรีวิวค่ะ